ศูนย์ศิลปาชีพบ้านจาน ถิ่นฐานภูไท ลำน้ำใหญ่สงคราม สวยลือนามแก่งเต่าหลี่ผี พุทธสถานงามดี ศิลาอาสน์
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้องที่เคารพรักทุกๆ ท่านนะครับ เมื่อนี้ผมหนุ่มนาโนนพาเลาะ ก็จะได้นำสาระนะครับ เกี่ยวกับทางอำเภอบ้านม่วงนะครับ นั่นก็คือคำขวัญที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ เมื่อนี้ก็จะได้นำประวัติของอำเภอบ้านม่วงของเฮานะครับ มาเว้าให้สู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังนะครับ ซึ่งอำเภอบ้านม่วงของเฮานั้นเป็นหมู่บ้านที่ตั้งขึ้นกับมาประมาณ 100 ปีเศษแล้วนะครับ เป็นชนกลุ่มแรกที่มาอาศัยอยู่ที่บ้านม่วงนะครับ อพยพมาจากท้องที่อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร ส่วนมากเป็นเผ่าผู้ไทยนะครับ ที่ได้ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านม่วง ก็เพราะขณะที่มาตั้งหมู่บ้านครั้งแรกก็มีต้นมะม่วงขนาดใหญ่นะครับจำนวน 3 ต้น อยู่ในบริเวณที่ตั้งหมู่บ้านเดิมนะครับ คือว่าบ้านม่วงเป็นที่ตั้งของอำเภอบ้านม่วงนะครับ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือสุดของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือนะครับติดต่อกับอำเภอโซ่พิสัย และอำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬนะครับ และอำเภอคำตากล้า ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอวานรนิวาสและอำเภอเจริญศิลป์ ท้องที่อำเภอบ้านม่วงนะครับ เดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอวานรนิวาส ทางราชการได้แบ่งพื้นที่การปกครองออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอบ้านม่วง ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2511 โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคมปีเดียวกัน และต่อมาก็ได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอบ้านม่วงตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2514 โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนปีเดียวกัน วันที่ 19 มีนาคม 2511 แยกพื้นที่ตำบลไม้ตำบลม่วง และตำบลดุงมะทองอำเภอวานรนิวาสนะครับอำเภอวานรนิวาสมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอบ้านม่วง ขึ้นกับอำเภอวานรนิวาส วันที่ 16 พฤศจิกายน 2514 ยกฐานะจากกิ่งอำเภอบ้านม่วง อำเภอวานรนิวาสเป็นอำเภอบ้านม่วง วันที่ 23 กันยายน 2518 ตั้งตำบลดงเหนือแยกออกจากตำบลดงหม้อทอง วันที่ 27 ธันวาคม 2520 จัดตั้งสุขาภิบาลบ้านม่วงในท้องที่บางส่วนของหมู่ที่ 1 ที่ 2 และที่ 3 ตำบลม่วง วันที่ 14 ตุลาคม 2523 ตั้งตำบลดงหม้อทองใต้แยกออกจากตำบลดงหม้อทอง วันที่ 2 สิงหาคม 2526 ตั้งตำบลห้วยหลัวแยกออกจากตำบลไม้ วันที่ 30 มิถุนายน 2530 ตั้งตำบลโนนสะอาดแยกออกจากตำบลม่วง วันที่ 7 พฤศจิกายน 2532 ตั้งตำบลหนองกว่างแยกออกจากตำบลไม้และตั้งตำบลบ่อแก้วแยกออกจากตำบลม่วง วันที่ 25 พฤษภาคม 2542 ยกฐานะจากสุขาภิบาลบ้านม่วงเป็นเทศบาลตำบลม่วง โดยพี่น้องชาวอำเภอบ้านม่วงของเฮานะครับ ก็มีการทำไร่ทำนา มีอาชีพโดยตรงนั่นก็คือเป็นชาวไร่ชาวนานะ มีอาชีพเกษตรกร เกษตรกรรม กสิกรรมธรรมชาติของเฮานี่แหละนะครับ โดยหลักๆของเฮาก็มีสาวผู้ไทยนะครับ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยว บ่ว่าสิเป็นนะครับ ทั้งแก่งเต่าลีผีนะครับ ทั้งศูนย์ศิลปาชีพบ้านจานนะ แก่งเต่าลีผีเฮาก็ไปเบิ่งได้นะครับ ลำน้ำใหญ่สงครามเฮา สถานที่ท่องเที่ยวทางอำเภอบ้านม่วงของเฮาก็มีหลากหลายหม่องนะครับนะ ที่จะน่าติดตาม น่าไปเที่ยวกัน สำหรับมื้อนี้ผมหนุ่มนาโนนก็ได้เอาประวัติคร่าวๆนะครับ ย่อๆ โดยพอสังเขปนะครับ มาเว้าสู่พ่อพี่น้องเฮาฟัง โดยเฉพาะทางพี่น้องชาวอำเภอบ้านม่วงนะครับ ชาวอำเภอบ้านม่วงนะ ที่ไปทำการทำงานอยู่นะครับ อยากรู้จักประวัติหรือว่าอยากรู้จักการท่องเที่ยวว่าเป็นจั่งใดทางอำเภอบ้านม่วงของเฮาครับ ผมหนุ่มนาโนนก็แนะนำมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังในคลิปนี้นะครับ จั่งใดจั่งใดก็ฝากไว้นำแหน่เด้อนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องเฮากดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ